สวัสดีครับ สวนถ่ายเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 ที่สวนป่ารักสมุนไพรนะครับ ปีนี้ พ่อพระเพลิงยังไม่มา โชคดีว่า พ่อพระพิรุณ มาให้ก่อนชุ่มฉ่ำ เขียวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เริ่ม เขียวเริ่ม สดชื่นขึ้นมาหน่อย อันนี้แปลงปีที่ 4 แล้วนะครับ ปีที่ 4 แล้ว อันนี้ต้น สมอพิเภก แตกใบออกมาแล้วนะครับ สมอพิเภก นี่ต้น มีอยู่ปลูกไว้ 4-5 ต้นนะครับ สมอพิเภก ก็ต้นใหญ่โตเร็วใบสวย ส่วนต้น สักทอง นี่สักทอง ใบยังไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นต้น ลูกว่าใหญ่นะครับ ลูกว่าใหญ่ นี่ ว่าใหญ่ 4 ปีกว่าๆ ส่วนน้ำในบ่อปีนี้ก็ แห้งเหือดคอรองแล้วนะครับ น้ำในบ่อนะ ดูได้ไปนู่น ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้น ทองกวาวนะครับ หรือต้นจาน ก็ออกใบสวยพอให้ชื่นชม ส่วนต้นสัก ก็ยังชี้โดเดเหมือนเดิม อันนั้น แปลงไม้2 ปีกว่า 2 ปีครึ่ง ที่โดนไฟไหม้ไป ปีที่ผ่านมา แปลงนี้เป็นไม้4 ปี 4 ปีแล้ว ก็มีการซ่อมไป อันนี้ก็พยุงนะเนี่ย อันนี้2 ปีละ ส่วนสักนี่ก็ปีหนึ่ง เพิ่งปลูกซ่อมนะครับ เพราะว่าไฟไหม้ต้นพยุงตาย ก็เลยเอาไม้สักมาลงแทน ส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย นี่ ไม้อนาคตเหมือนกัน แพงครับ เป็นไม้แพงมาก นี่ เชบ จะเก็บไปปลูกหน่อย ฝางแดงนะครับ นี่ฝางแดง โอเค ฝางแดง ตรงนี้จะเป็นที่นาเก่านะครับ เราก็ได้ขุด เอาดิน ขึ้นมาทำ ที่ปลูก ไม้ป่า เพราะว่า เราอยู่ไกล ทำนาไม่ได้ ไปมาลำบาก ทำนาไม่เป็นด้วย เหนื่อย เลย เลือกปลูกป่านะครับ ปลูกไม้ป่าครับ ปลูกไม้ป่า ต้นสักทอง ส่วนอันนี้ก็คือเป็นหญ้านะครับ เราเอามาปลูกเองเลย เพราะว่ามันที่มีแต่หิน เป็นหินผุนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้สักเหมือนกัน ไม้สัก ไม้สัก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้น กระถินครับตายไปแล้ว กระถิน เราก็ อนุรักษ์ เก็บไว้หมดนะครับ ขึ้นมาเองแล้วก็จับอนุรักษ์ไว้ นี่ก็จะเป็นต้นพุทราขี้หนู เดี๋ยวถ้าเรามีเงินแล้วเราก็จะเอาไว้ทำต้นต่อเป็นพุทรานมนะครับ โครงการ ส่วนต้นนี้ นี่ น่าจะเป็นกะพีเขาควายนะครับ นี่ต้นนี้ กะพีเขาควาย อันนี้ก็จะเป็น สมอไทยนะครับ สมอไทย นี่ก็ไฟไหม้มัน ต้นแม่มันตายมันก็ขึ้นมาใหม่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้น มะขามป้อมนะครับ มะขามป้อมลูกใหญ่พันธุ์อินเดีย ต้นตอ ต่อต้นตอมะขามไทย ไม่รู้จะออกเป็นมะขามอะไรนะครับ แล้วเราก็เดินมาดูทางนี้หน่อย โอ้ ต้นตะเคียนนะครับปลูกปีที่ผ่านมา แห้งแงแกไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพิ่งได้ฝนมาพอดีฝนตก ส่วนในคลองปีนี้แห้งมากมาย นี่ก็จะเป็นต้นยางนา นี่เห็นไหม ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไผ่ลวกนะครับ ไผ่ลวกใหญ่เห็นไหมครับลำใหญ่ ก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวปีนี้ เราจะนำไผ่ลวก มาปลูกแซมไว้เลยนะครับตรงไหนที่มันว่างอันนี้ก็ต้นสัก ซ่อมนะครับ นี่ก็จะเป็น พยุง4 ปีที่โดนไฟไหม้ตาย3 รอบแล้ว มีต้นเล็กขึ้นมาแทน ยังไม่ได้สางนะครับเพราะว่าแดดร้อนมาก กลัวเป็นฮิสโตรกตาย นี่พยุง ถ้าไม่บ้าจริงก็ทำไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นอะไร หมากหนุนนะครับหมากหนุนนี่ก็โดนไฟไหม้เหมือนกันต้นแม่ตายต้นแม่เขา ชื่อไปนู่นเนี่ย สูง5 เมตร6 เมตร ก็ต้นเล็กขึ้นมาแทนนะครับ นี่ก็จะเป็นพุทรานะครับต้นนี้เนื้อมันก็อร่อยฝาด ฝาดฝาดฝาด อันนี้ก็จะเป็น พยุงเหมือนกันนะครับ ต้นขึ้นมาใหม่เหมือนกัน โดนไฟไหม้ ปีที่ผ่านมาน่ะไฟลง แรงจัดมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นซัก ต้นซักนี่ก็จะเป็น สมอพิเภกสมอไทย เนื้อที่ตรงนี้นะครับ2 ไร่นะครับ ส่วนอันนี้คือต้น บะคำดีควายนะครับนี่ ปลูกไว้ 4-5 ต้นเหมือนกันครับ คำดีควายอันนี้ก็ต้น โดนไฟไหม้ต้นเล็กขึ้นมาใหม่ ก็ประมาณ เกือบเมตร นี่ก็ต้นสักมาซ่อมเหมือนกัน เพราะว่าโมโห ไม่ได้ห่างจากพยุงหรอก โมโหที่พยุงมันตายนะครับ อุตส่าห์มาถ่ายรูปเท่ๆกับพยุงละ ตายหมดเลย ที่ ยังไม่ได้มีเวลาสางนะครับ ยังไม่มีเวลาสางพยุง ปลูกไว้อันนั้นก็ มีไผ่ ตอนนี้กำลังเริ่มลงไผ่ลวก ไผ่รวก อันนี้ก็จะเป็น ฟางแดงเหมือนกัน ปลูกไว้5ต้นนะครับตรงนี้ แล้วก็พยุง อันนี้เป็นต้น อินจันนะครับ ใช่ไหมอินจันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตัวนี้4 ปีแล้วนะครับนี่ไฟไหม้แล้วไหม้อีก4 ปีแล้ว ต้นไม่ถึงเมตร80 เซนนะมั้ง ส่วนไม้มะฮอกกานีปลูกไว้ในแปลงนี้นะครับ ไฟไหม้น่ะตายแง่แง่แรงแง่แก่เลยนะครับนี่ก็ต้นสักอันนี้ ปลูกทีหน่อยว่าตอนนั้นน่ะเหนื่อยแดดร้อน ร้อน แดดร้อนนะครับ แล้วเราก็จะมาชม โอ้เดี๋ยวดูต้นนี้อีกหน่อย นี่ผักหวานป่า2 ปีนะครับนี่ ต้นนี้ <laughs> ดูจะรอดหรือเปล่า นี่ ต้นนี้ก็เป็นหว้าลูกใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ก็เอามาปลูก เพาะเองหมดเลยนี่เราก็จะมีไผ่กิมซุ่ง อย่าเพิ่งไปสางกอมานะครับ ปล่อยไว้ให้มันกอใหญ่ๆก่อนค่อยสาง ทีเดียวแล้วเราก็จะได้ ไผ่ไว้ใช้นะครับ ตรงนี้ปลูกไว้3 กอเหลืออยู่2 กอ อันนี้มะขามเทศเราก็ปลูกนะครับ ปลูกไว้3 ต้น ตายเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับที่ซื้อกิ่งมาปลูก ให้ดูตรงนี้ต่ออีกนี่ แพลนมา ที่ไผ่กิมซุงนะ ความอดทนของคน กับระยะเวลาที่ปลูก อย่าไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเราก็ตายปลูกไว้มันรอดมันก็รอด ถ้ามันไม่รอดมันก็ตายเหมือนเรา อันนี้ต้นพีเขาควายเหมือนกันครับ ปลูกไม่ได้ห่างจากไผ่หรอก นี่ประมาณ3 เมตรเหมือนกันแหละ สัก คือเราเป็นคนชอบยางนานะครับ แล้วก็เพียรปลูกเข้าไป3 รอบ 4 รอบ ปลูกไป40-50 ต้นแล้วอยู่2 ต้นไฟไหม้นี่ ยางนานะครับต้นนี้ไฟไหม้2 รอบ 3 รอบแล้วเหมือนกัน จากนา4 ปีนะครับ ข้างล่างนี้มันเป็นหิน ก็เลยมาปลูกริมขอบบ่อ เป็นดินเหนียวเป็นหินอันนี้ก็มะม่วงแก้วขมิ้น ไม่ก็ตายแล้วตายอีกเหมือนกันครับ ไม่ได้กินสักที4 ปีแล้วเหมือนกัน อันนี้ต้นแคมันเกิดเองเราก็เก็บไว้ นี่ก็พยุงนะครับเนี่ย พยุงไฟไหม้ตายหมด ขึ้นใหม่ แต่ก็โตเร็วอยู่นะ ปีนี้ขึ้นไปโอ้โห แต่มันก็กิ่งต้องสางออกก่อน นี่ก็พยุงเนี่ยไฟไหม้เหมือนกันนี่ ตายแหล่ไม่ตายแหล่ อยากบอกว่า อย่าท้อนะครับท้อมีไว้ให้ลิงถือเท่านั้นครับนี่ก็ไผ่กิมซุงอีกเหมือนกัน นี่ก็เป็นบ่อ นี่ก็ยางนาอีกต้นหนึ่งนะครับต้นที่เหลือนั่นแหละ ยางนานะครับ นี่ยางนา ปลูกไว้เถอะครับ มันไม่ตายมันก็ต้องโตสักวันหนึ่งอ่ะ อันนี้ตะเคียนครับตะเคียน ปลูกไว้ขอหัวหลายต้นอยู่เหมือนกันปีนี้ลงไป10 กว่าต้น อันนี้ก็ไผ่กิมซุง ปลูกพร้อมกับคอเมื่อกี้นี่แหละ ไฟไหม้แล้วไหม้อีก เดี๋ยวเราปล่อยให้มันสางก่อน อันนี้ก็เป็นต้นสักไม่ห่างกันหรอก ต้นสัก อันนี้พยุงครับพยุง ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ก็ตายไปแล้ว ไม่เหลือหรอ อันนี้ก็จะเป็นต้นพยุงเหมือนกันนะครับยังไม่ได้สางเดี๋ยวมาสางไผ่ก่อนนี้หน่อย ให้พยุงสงสาร นี่ก็พยุงนะครับ พยุง อันนี้ต้น คูณ ก็จะปลูกไว้ให้คุณแม่เคี้ยวซะหน่อย คุณแม่ดันมาตายก่อนเลยไม่ได้เคี้ยวเลย โอ้ย2 ต้นนะครับพยุงไอ้ต้นคูณ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ ชอบ จริงไม่ได้ปลูกหรอก มันปลิวมามันขึ้นเองก็เลยเก็บไว้ อนุรักษ์อย่างเดียวครับ ส่วนน้ำที่เหลือตรงนี้ก็ เหลืออยู่กระจ๋องหนึ่ง แต่มี เจอตะเพียนใหญ่อยู่ 3-4 ตัว แล้วก็มีคนมาแอบดักอีจู้นี่ แอบดักอีจู้นะครับนี่ อีจู้ไหม แต่ชาวบ้านเขามาหากิน ชอบเห็นไหมนี่นี่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละอีจู้นั่นนะ เราก็เลย โยนกิ่งไผ่ไปทับไผ่ ข้อหา มาหากินที่เราไม่แบ่งเรานะครับ ถ้าแบ่งเราเราก็อาจจะให้หากินอยู่ นี่ก็พยุงนะครับพยุงโอ้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ต้นว่าปลูกใหม่ ไม้ตำนานนะครับ สำหรับคนศาสนาพุทธให้ดู นี่ต้นมะพร้าวกะทิ ที่นำมาจากขอนแก่นเลยนะครับนี่ ไฟไหม้ก็ไม่โตสักทีครับ4 ปีแล้วเหมือนกันนี่ จะได้กินไม่กินก็ช่างหัวมันนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็ไปจริงๆปีที่ผ่านมาน่ะตัดหญ้านะครับ เดือนเมษาแหละตัดหญ้า เขาหาหนูไว้ได้มั้งเขาก็เลยไฟเผามั้ง ปีนี้ก็เลย ลองเปลี่ยนความคิดดู เราไม่ตัดนะครับ ถ้ามันเผาก็ให้มันเผาไป ถ้ามันไม่เผาเพราะว่ามันหากินหนูได้อะ มันผูกไว้มันเป็นโพรงเป็นอะไรอยู่ข้างล่างอยู่ หากินหนูได้มันก็เป็นที่หากินของเขา ก็อาจจะไม่เผาก็ได้นะครับเพราะปีที่ผ่านมาตัด มันล้มลงแล้วมันหากินไม่ได้ เลยเผาไล่เอาเลย สู้ๆนะครับ นี่ก็ต้น ตะเคียนเพิ่งปลูกนะครับปีที่ผ่านมานี่เอง นี่ก็พยุง ก็ ต้น สมอพิเภกเหมือนกันปลูกไว้ เพราะว่าเรา ทำสมุนไพรนะครับเอาไว้ทำ น้ำอะไรอะลืมชื่อมาแล้ว เพศไทยป้อมเขานะ นี่ก็ พุทราเหมือนกันครับ พุทราขี้พุทราเล็กนะครับ เผื่อพระพิฆเนศมาอยู่ด้วยจะได้สำเร็จนะครับ ปลูกไว้พระพิฆเนศมากิน เก็บไว้นี่ก็สากครับ อันนี้ น้องกรอยใจนะครับน้องกรอยใจ อันนี้ก็ปลูกนะครับ ปลูก อันนี้ก็ตะเคียนเหมือนกันนี่ตะเคียน จะมีต้นรอดปลูก10 ต้นรอดสัก 4-5 ต้นก็หรูแล้วละ เรา บ้านอยู่ไกล อันนี้ก็ดูใบแห้งเลย ปลูกริมขอบบ่อนะครับ ติดมั่งตายมั่ง มัน อยากรอดมันก็ต้องรอด มันอยาก ขี้เกียจหายใจมันก็ตายบางคนแหละครับ นี่ พยุงพยุงนะครับ แล้วเราจะพามาดู ผักหวานป่าอายุ 3 ปีนะครับ บนพื้นที่ มีดินนิดหน่อยนี่ สาโช ได้ประมาณ น่าจะ 2 ฟุต ต้นใหญ่ที่สุดแล้วครับในสวนครับ ปลูกไว้เยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้ท้อนะครับ เดี๋ยวปีนี้ฝนตกเราก็จะปลูกอีก ปลูกให้โลกจดจำไปเลย คลิปนี้ก็จะบอกว่า สู้ๆนะครับ ชาวสวนป่าทั้งหลาย ปลูกวันละนิดวันละหน่อย มันโตมันก็โต มันตายมันก็ตาย อันนี้ ฝรั่งขี้นกนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แม่กลอยใจ